สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Z Edition นะครับติดตั้งโช้คยกฝากระโปรงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก Loctech ครับผม ผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังนะครับ Loctech ครับ ตอนนี้หันมาผลิตโช้คด้วยนะฮะรับประกันยาวนานนะครับดูดิฮะรับประกันยาวนานถึง 2 ปีนะฮะโช้คตัวนี้ นี่ฮะงานสวยๆนะครับ โช้ครุ่นใหม่นะครับ ติดตั้งตรงรุ่นนะฮะไม่เจาะนะฮะนี่ตำแหน่งในการยึดน็อตนะครับ ตัวล่างนะครับ อันนี้ ตัวบนตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับขาล็อกถูกออกแบบมาตรงรุ่นนะครับ ขันน็อตเบอร์ 12 ตัวเดียวเองนะครับ แกนโช้คมีลักษณะแบบนี้นะฮะแกนด้านดำอยู่ด้านบนนะครับ แกนตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้ตัว Z Edition นะครับสนใจที่จะติดตั้งนะครับ หรือ Toyota Revo รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้เราส่งทั่วไทยนะครับ งานนี้งานดีๆจริงๆครับ จาก Loctech นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ